มาแตะต้องตัวผม
ผมไม่อยากจะต้องตัวพี่หรอก
เออ
มึงเอาข้อหานี่ไปด้วยแต่งตัวแต่งกายไม่สุภาพด้วย
เอาเขียนมาเลยเขียนมาเลย
เขียนได้เยอะ
เขียนมาเลย
โอ้ย
ทำไมทำไมทำไมนิสัยทำไม
นิสัย ทำไมพี่อะไรนะ
ผมเป็นประชาชนคุณมาว่าผมทำไม
แล้วยังไงตำรวจไม่เสียเหรอเทดีใส่ดีแม่ละอะไรดี
นิสัยทำไมเหรอ นิสัยผมทำไม
ไม่ว่าอะไรนิสัยพี่ก็ดีไง
เออ
ยืนเถียงกับเจ้าที่ดีดีมากครับพี่
ทำไมอ่ะแล้วทำไมอ่ะพูดไม่ดีกับประชาชนก่อนทำไมอ่ะ
ทำไมอะไรยังไงไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ
เออ
ไม่เป็นไรพี่ไม่ต้องไปตอบปาก
เออ
เออ
ผิดก็คือผิด
ผิดผมไม่ผิดหรอกไอ้คันข้างหน้ามันจอดอยู่แล้วผมไปไม่ได้อ่ะทำไม
ทำไมไปไม่ได้อ่ะ
เอาก็ผมไปไม่ได้อ่ะ
ทำไมไปไม่ได้อ่ะ
ก็จับกันหมดแหละครับพี่
เออ
ไม่ไม่ไม่ได้เลือกปฏิบัติใครสักคนหรอก
อ่า
เออ
ก็จับต่อๆกันมาคัน
เขียนมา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 
อ่าคันแรกก็จับก็อธิบายอธิบายให้ฟัง
ไม่เป็นไรเขียนมา อ่า
ดีละ
แล้วทำไมก็เรื่องของผมดิ
วอก็ต้องสวยดิ วอก็ต้องสวย
เออ
วอจะไม่สวยได้ไงเล่า วอมันสวยอยู่แล้ว วอหลวงก็มันสวยอยู่แล้ว
ถูกถูกต้องครับวอหลวงก็วอหลวงฮะ
อืมแล้วไง
แล้วไงแล้วไงอ่ะ
มาดิ
เป็นตำรวจอะพูดกับประชาชนมาดีๆหน่อย
ทำไมต้องพูดดีๆกับคุณน่ะ
โธ่
พูดอย่างนี้
ทำไมอ่ะ
แล้วไงอ่ะ
แล้วทำไมอ่ะ
ยังไงก็ได้
ยังยังไงก็ได้ก็ออกมาดิ
โอ้รถหน่อยดิ
เปิดดิเปิดดิเปิดดิ
เปิดอะไรเปิดอะไร
โธ
เปิดอะไรเปิดอะไรเขาจะถ่ายรูปนี่เปิดอะไร
่ เออ
เก่าเหลือเกินนักเลงคีย์บอร์ดด้วย
อ่ะอะไรนะว่าใครด่าใครคุยครับด่าด่าใครคุยครับ
อะไรนะ นี่หาเรื่องตำรวจแกดูดิอะไรเนี่ยโอ้
ด่าใครคุย
อย่าอ่อน
คุณด่าใครคุย
อย่าอ่อนให้หนู
คุณชื่ออะไรดีวะเอาอีกอะคุณชื่ออะไรดีวะ
อะไรนะ
ขอดูชื่อคุณหน่อยดีกว่า
ฮะ
คุณชื่ออะไร
แล้วไงอ่ะ
คุณมาด่าคุยเนี่ยคุณชื่ออะไร
ก็ดูดิ ใครให้คุยพี่เนี่ย
คุณด่าคุยอ่ะเมื่อกี้เนี่ย
ดูดิ มาใส่ร้ายตำรวจอีกแล้วเอ้ย
อยู่ในกล้องมี
ไอ้หนู
แป๊บเดียว
อ่อนจริงๆมันก็จะเก่ง
โธ่ อ่ะ นี่นะนี่ถุยด้วยนะ หกหกสองหนึ่งนะ คนละจริงๆแล้วอ่ะมันตักเตือนกันได้ของแบบเนี้ยผมต่อแถวกันมา คุณจะจับคันข้างหน้าคุณก็แทนที่จะบอกเออออกออกไปนะมันสามารถตักเตือนกันได้ของแบบเนี้ย
คนเรารู้ความผิดตัวเองนะพี่
ไม่ต้องตักเตือนพี่
คุณออกไปอะไรผมไม่ได้คุยกับคุณ
ทำไมอ่ะ
ไม่พี่เดี๋ยวถ้าคนเรารู้ความผิดตัวเองอ่ะมันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกป้ายห้ามจอดมันก็มีอยู่แล้วนะ
ก็ผมไม่ได้ตั้งใจจะจอดนี่ก็คันข้างหน้าเขาไม่ยอมออกอ่ะให้ทำทำไงอ่ะ
ก็มาก็ผมถึงจับคันข้างหน้าจับให้หมดเลยไงพี่เข้าใจอารมณ์ไหมเนี่ย
ผมต่อตูดเขามาแล้วผมจะออกได้ยังไงอ่ะ